เจ๊ครับเป็นไงบ้างประตูแรกมาแล้วเนี่ยความรู้สึกตอนนี้เป็นไง
ก็วันวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับโล่งอกที่ยิงทีก็เป็นการปลดล็อกให้ตัวเองในในลีกด้วยครับแล้วก็ หลังจากช่วงเวลาที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้ลงสนามแต่ว่า วันนี้ได้ลงไปก็พยายามจะนั่นแหละครับก็พยายามจะเต็มที่ที่สุดก็เหมือนกับ มันก็ตอบแทนเราด้วยวันนี้ก็ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ
แล้วพอยิงเข้านี่หน้าใครลอยมาเลยไหม
จริงๆก็ก็จริงๆก็ขอบคุณขอบคุณตัวเองที่เหมือนกับอดทนช่วงที่ผ่านมาเราก็ก็ไม่ได้ลงมันก็มีหลายหลายอย่างที่ที่ให้เราคิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้มันทำได้แล้วก็ก็ดีใจมากครับแล้วก็ เรามีจังหวะ มองกันนิดนึงนะแต่ผมจะวิ่งไปแล้วแต่มันไกลเกินไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้าถ้ายิงเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปหาพี่ตีแน่นอน
โอเคเอาฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
ครับก็ก็เป็นกำลังใจให้ทีมต่อไปครับก็จะพยายามเก็บสามแต้มให้ให้ได้เยอะที่สุดก็ก็เพื่อเป้าหมายก็คือไปให้ได้ไกลที่สุดครับปีนี้ก็ช่วยเชียร์กันด้วยครับ